สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ แล้วก็ผานหกนะคะ ตัวนี้ สามสิบสี่ แรงม้า เครื่องยนต์ สาม สูบนะคะ ลูกค้า สภาพดีค่ะ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์นะคะ ดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลย นี่ค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สภาพสวยนะคะ สีเดิมเลยนะคะ มีเบาะขาดนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยพร้อมใช้นะคะสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ ยางนะคะเป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ น่าใช้นะคะ เอาไปตัดหญ้าในสวนก็ได้ราคาดีด้วย นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ซิลล้อซิล พี ที โอ ทางร้านปรับเปลี่ยนให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ มาพร้อมผานหกใบเต็มนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวตัดหญ้าก็ได้นะคะ แจ้งทางร้านได้เลยนะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนค่ะ ตค สี่หนึ่งสองหก สุโขทัยนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ เครื่องดีไฮดรอลิกดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ สนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้คันละ ห้าพัน นะคะ ใครแนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อก็รับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้ารีบจับจองกันเลยนะคะ เอาไปตัดหญ้าในสวนก็ได้นะคะ ตัวนี้สภาพดี